สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนคอบอลทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาจัดทีเด็ดบอลเดี่ยวกันอีกเช่นเคยครับผมในศึกที่จะมาจัดวันนี้เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีครับเปิดบ้านพบ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ ในราคาวันนี้เปิดมาที่ ครึ่งลูกครึ่งควบลูกนะครับผม มาดูในส่วนของราคาค่าน้ำกันนะฮะ ถ้าเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเชลซีครับ เงิน100 บาทครับจะได้มาที่108 บาทนะครับผม แต่ถ้า เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะ100 บาทครับจะได้มาที่86 บาทนะ ในเกมวันนี้ครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เกมในรอบ16 ทีมสุดท้ายครับนัดที่2เชลซีเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะ ต้อนรับการมาเยือนของ ทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับโดยเจ้าบ้านเชลซีครับภายใต้การนำทีมของเกมแฮมพอตเตอร์นะ ชนะเป็นเสียทีนะครับหลังจาก ทำผลงานได้ไม่ดีนะในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นการเก็บชัยชนะมาได้เป็นหนแรกครับในรอบ7 เกมนะ กับทุกรายการเลย เกมนี้เจอกับดอร์ทมุนด์ครับภายใต้การนำทีมของเอดินแทซีนะครับ ก็ยังคงพาทีม เล่นได้อย่างมั่นใจมาอย่างต่อเนื่องนะเกมที่แล้วพวกเขาก็ เอาชนะ RB ไลป์ซิกมาได้ครับ ซึ่งก็ทำให้ตลอด12 เกมหลังสุดนะ พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดนะดูแลเกมนี้ เชลซีได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่นก็จริงนะครับ และสถานการณ์ก็บีบให้ต้องชนะด้วย แต่ถ้าว่ามาตรฐานผลงานโดยรวมครับก็ยังไม่มีดีอะไรนะ เกมนี้น่าจะ ลุ้นผ่านไปได้นะครับสำหรับผู้มาเยือนนะ ในเกม สถิติการเจอกันครับของทั้งสองทีมรอบที่แล้วครับดอร์ทมุนด์เอาชนะไปได้ใน1-0ครับผม มาดูสถิติ10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับผม5 เกมหลังสุดก็เอาชนะไปได้ในเกมเดียวนะเกมที่แล้วเจอกับลีดยูไนเต็ดไปนะ ทางฝั่งของทีมเยือนครับผมสถิติ10 เกมหลังสุดนะ ถือว่าทำผลงานได้ดีมากนะครับผม เกมนี้ก็ น่าจะลุ้นเก็บ3 แต้มไม่ได้นะ สำหรับทีมเยือนดอร์ทมุนด์ครับผม เจ้าบ้านเชลซีครับผลงานโดยรวมครับ ในเกมนัดแรกของ พวกเขาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดีนะครับ ประเดิมสนามโดยการบุกไปแพ้มาก่อนในยกแรกครับขณะที่ทีมเยือนดอร์ทมุนด์ครับผลงาน <coughs> โดยรวมในนัดแรกนะ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ พอเปิดหัว โดยการชนะไปได้ก่อนนะครับ และผลงานภาพรวมช่วงหลังก็ต้องบอกว่า กำลังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะ12 เกมหลังสุดนะจากทุกรายการครับ ชนะรวดมาได้ทุกนัดครับและเกมนี้ พวกเขาเองต้อง เป็นผู้มาเยือนบ้างครับ คาดว่าวันนี้นะ เชลซีน่าจะจัดทัพมาใน ระบบ 3-4-3 นะฮะส่วนดอร์ทมุนด์จะจัดมาใน 4-1-4-1 นะครับผม แต่มองว่าวันนี้ครับ ดูเป็นงานที่ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับผม ในช่วงนี้นะพวกเขาอยู่ในโมเมนตัมที่ดีกว่าด้วยนะส่วนทางเจ้าบ้านครับ ฟอร์มภาพรวมยังดูต่ำกว่ามาตรฐานชื่อชั้นของตัวเองอยู่นะ เกมนี้ก็ เชื่อว่าทีมเยือนดอร์ทมุนด์ครับจะบุก และน่าจะยันไหวนะในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะ เห็นควร เลือกเชียร์ดอร์ทมุนด์น่าจะเหมาะสมกว่านะครับผม ลองไปในราคาครึ่งลูกฮะ น่าจะอุ่นใจฮะ สำหรับเกมนี้ ขอฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆคนไหนชอบบอลเหมือนกันนะฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม หรือจะเข้ามาพูดคุยกับป๋าตามช่องทางที่ป๋าแปะไว้ให้เลยนะ สวัสดีฮะ